สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับจะเป็น2ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงหรือบวกลบ24ตัวนะครับ2ตัวล่างผมใช้ล่าง1เป็นหลักนะครับ เลขของวันจันทร์จะเป็นเลข42นะครับขึ้น24ตัวคือ66นะครับ ลง24คือ18นะครับก็ตั้งแต่18 19ถึง66นะครับ เหมือนเดิมนะครับตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนวันศุกร์คือหลุดครับวันศุกร์คือหลุดถูกมาติดอยู่กันหลายวันเหมือนกันนะครับลองดูผลได้นะครับ เดินมาดีอยู่ช่วงหนึ่ง ไต้หวันกับเกาหลี ส่วน2รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับถูกไต้หวันคือหยุดนะครับไม่ถูกทบมาที่เกาหลีนะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นไลน์ ID ผมนะทักทายได้นะครับ แล้วก็เริ่มเล่น1ชุดนะครับมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ คำว่ามีทุนก็คือถ้า ยังไงต้องมีหลุดแล้วก็หยุดก่อนวันหนึ่งปลอดภัยที่สุดนะครับเราถูกแล้วค่อยอัดเอาช่วงที่ถูกนะครับ